ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาคืนนี้อาจารย์ให้เด่นที่ หก ฟันที่ หก นะคะ แล้วก็ชุด สอง ตัว หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด เม็ดเดียวคืนนี้ หกห้า ค่ะ แล้วก็ชุด สาม ตัว แปดหกห้า แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้อาจารย์ให้ระวังเลขเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ ลาวพัฒนาคืนนี้เด่นที่ หก ฟันที่ หก ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ วันนี้อาจารย์ปล่อยใบเดียวฉบับเดียวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ